ชวนคุณผู้ชมมาต่อกันอีกที่ประเด็นใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือกรณีของเด็กหลุดจากระบบการศึกษาเพราะว่าครอบครัวยากจนนั่นเองนะครับนั่นทำให้เวลานี้ครับมีเด็กจากครอบครัวบางส่วนหันไปพึ่งวัดด้วยวิธีการบวชเรียนครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้เรียนหนังสือไปพร้อมๆกันด้วยนะครับซึ่งนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือนับจากนี้ครับจะมีครอบครัวหลายครอบครัวใช้วิธีแนวทางแบบนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นโอกาสของเด็กๆครับแต่ว่าด้วยหลักสูตรครับคุณผู้ชมที่เด็กนั้นจะต้องบวชเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในวัดไปด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือว่าการเรียนรู้ตามระบบของกระทรวงศึกษาธิการนั้นเด็กอาจจะเดินได้ไม่เต็มตามศักยภาพที่เป็นไปนั่นเองนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับไทยกำลังเผชิญกับปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษามากถึง 1.2 ล้านคนนะครับโดยกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยโดยอยู่ในช่วงอายุ 3-18 ปีคิดเป็นสัดส่วน 8.41% นะครับของจำนวนเด็กในช่วงอายุดังกล่าวทั้งหมดจากการวิเคราะห์ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ.นะครับเขาพบว่าสาเหตุที่เด็กออกนอกจากระบบการศึกษาเป็นเพราะความยากจนมากที่สุด 46.70% นะครับรองลงมาก็เป็นปัญหาครอบครัว 16.14% ออกจากโรงเรียนกลางคันหรือถูกบังคับให้ออก 12.03% ไม่ได้รับสวัสดิการด้านการศึกษา 8.88% ปัญหาสุขภาพ 5.91% อยู่ในกระบวนการยุติธรรม 4.93% และได้รับความรุนแรงอยู่ที่ 3.63% นั่นเองนะครับ โดยการที่เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจะทำให้ไทยนั้นเสียโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจและประเทศในหลายมิตินะครับรวมถึงหลายแสนครอบครัวนั้นจะติดกับดักความยากจนเพราะลูกหลานนั้นไม่สำเร็จการศึกษาในระดับสูงซึ่งจะส่งผลให้ไทยนั้นยังคงเป็นประเทศรายได้ปานกลางต่อไปอีกหลายสิบปีแต่หากสามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจนทำให้เด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ทั้งหมดก็จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตเพิ่มขึ้นอีก 1.7% นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าความยากจนจะเป็นสาเหตุให้เด็กไทยนั้นหลุดออกจากระบบการศึกษานะครับแต่ว่าก็มีเด็กอีกจำนวนหนึ่งครับคุณผู้ชมที่เขาพยายามจะดิ้นรนให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นออกไปจากปัญหาดังกล่าวให้ได้มีชีวิตมีการศึกษาแล้วก็ไปมีโอกาสในการเติบโตหลุดพ้นจากความยากจนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ได้กลับมาทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้นั่นก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่มีความพยายามกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเด็กนั้นก็ถือว่าบางคนยังต้องออกไปทำงานนะครับเพื่อที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพื่อที่จะให้ได้กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับถ้านับย้อนไปสัก10ปีครับไทยเรามีจำนวนสามเณรจากประมาณ 60,000 คน 60,000 รูปนะครับขออภัยในปี 2556 จากนั้นก็ทยอยลดลงครับปี 2563 มีสามเณร 33,510 รูปจากนั้นก็พุ่งขึ้นเป็น 73,620 รูปในปี 2565 หรือว่าเพิ่มขึ้นเป็น 11.9% กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆครับซึ่งงานวิจัยเด็กและครอบครัวหรือว่า Kids for Kids และ The 101 World นะครับที่ได้ลงพื้นที่สำรวจกรุงเทพมหานครจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเชียงใหม่พบว่าสามเณรที่บวชเรียนเกือบทั้งหมดครับเขาต้องหนีปัญหาความยากจนและครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เพราะการบวชเรียนนั้นทำให้สามารถเข้าถึงอาหารและที่อยู่อาศัยรวมถึงปัจจัยการดำรงชีพจากวัดพร้อมกับการศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับแต่ก็พบว่าทางเลือกนี้ทำให้สามเณรนั้นไม่สามารถเติบโตเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดผ่องพลอยวิริยาอารามนะครับย่านบางนากรุงเทพมหานครซึ่งจัดการเรียนการสอนให้กับสามเณรภายใต้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 นะครับโดยเปิดสอนหลักสูตรนักธรรมและบาลีควบคู่ไปกับวิชาสามัญตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ โดยโรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งนี้ครับตั้งอยู่ภายในวัดผ่องพลอยวิริยารามโดยมีอาคารเรียนตึก 4 ชั้นในชั้นแรกจะเป็นห้องโถงทำกิจกรรมและปฏิบัติธรรมชั้นที่ 2 เป็นห้องเรียนหนังสือนะครับส่วนชั้นที่ 3 และ 4 เป็นห้องนอนของสามเณรมีทั้งหมด 20 ห้องนอนนั่นเองนะครับ เราลองเปรียบเทียบเวลาเรียนของโรงเรียนวัดปริยัติธรรมและโรงเรียนมัธยมทั่วไปในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.กันสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะพบนะครับว่าช่วงตี 5สามเณรจะต้องตื่นมาบิณฑบาต 8 โมงครับฉันอาหารเช้า 9 โมงทำวัดเช้า 9 โมงครึ่งเรียนนักธรรมและบาลีนะครับ 11 โมงจะฉันเพล เที่ยงถึง 4 โมงเย็นเรียนวิชาวิสามัญนะครับอย่างเช่นภาษาไทยอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นครับทำความสะอาดบริเวณวัด 5 โมงเย็นก็จะทำวัดเย็นและมีกิจกรรมโฮมรูมด้วยนะคุณผู้ชมทำการบ้านร่วมกันไปจนถึง 1 ทุ่มนะครับและ เวลาช่วง 3 ทุ่มครึ่งก็จะเข้านอนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสพฐ.ครับเราจะยกตัวอย่างอย่างโรงเรียนแห่งหนึ่งในชั้นม.6 โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นเวลาของโฮมรูม หลังจากนั้นเนี่ยจนถึง 9 โมง 20นะครับก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ 9 โมง 20 ถึง 10 โมง 10 นาทีเป็นวิชาอังกฤษจากนั้นก็จะเป็นวิชาสุขศึกษานะครับแล้วก็ดนตรีศิลปะพอช่วง 11 โมง 50 ไปจนถึง เที่ยง 40 ก็จะเป็นการพักกลางวันนะครับจากนั้นครับกลับมาหลังจากพักเที่ยงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมง20เป็นวิชาวิทยาศาสตร์จากนั้นบ่าย2:20ไปจนถึงบ่าย30นาทีครับเป็นกิจกรรมแนะแนวพัฒนาผู้เรียนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตารางเรียนคร่าวๆนะครับที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความแตกต่างกันซึ่งหลังเวลาเลิกเรียนนะครับเด็กๆทั่วไปก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึงอาจจะกลับบ้านทำการบ้านช่วยงานที่บ้านหรือว่าการพักผ่อนด้วยวิธีการอื่นๆนะครับแต่สำหรับสามเณรครับคุณผู้ชมในช่วงเวลาว่างสามเณรจะทำการบ้านซักผ้าทำความสะอาดในบริเวณวัดและยังทำกิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆในที่ร่มฟังเพลงเล่นเกมวาดรูปหยอกล้อกับเพื่อนสามเณรได้เล็กน้อยนะครับแต่สิ่งที่วัดห้ามก็คือการเล่นกีฬาเล่นเครื่องดนตรีเล่นเครื่องเล่นนะครับและก็ไม่สามารถวิ่งเล่นกันได้นั่นเองนะครับ แม้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมแต่เท่าที่เราคุยกับสามเณรนาวินประธานนักเรียนโรงเรียนปริยธรรมวัดผ่องพลอยวิริยาอารามนะครับให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ตัดสินใจบวชเรียนสามเณรนาวินบอกว่าที่บ้านมีฐานะยากจนและมีน้องนะครับจึงต้องแบ่งเบาภาระครอบครัวโดยมีเป้าหมายจะให้เรียนให้ถึงชั้นม.6 และไปศึกษาต่อในสายวิชาชีพเพื่อสึกออกไปทำงานเก็บเงินส่งตัวเองไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนั่นเองครับ
เณรมาบวชตั้งแต่ม.1 ครับจนถึงม.6 เลยครับตอนนี้ก็คือเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างแต่อาจจะไม่อิสระ แต่มันดีตรงที่ไม่ลำบากใครเลยครับเรียนจากเที่ยงถึงบ่าย 2:40 อันนี้คือเวลาพักครับ ก็เรียน3คาบพักครั้งหนึ่งแล้วก็อีก2คาบสุดท้ายคือเรียนยาวเลยครับ ถึง4โมงที่อาจารย์บอกว่าให้ออกกำลังกายได้ก็คือถ้าสามเณรเป็นสามเณรน้อยอยู่ครับร่างกายอยู่ในช่วงเจริญเติบโตครับถ้าจะกินแล้วก็นอนมันก็ จะอ้วนเลยครับ อาจารย์ก็ว่ามีการยกเวทหน่อยๆได้ ก็เน้นว่าจะ ศึกษาถึงม.6 ครับแล้วก็เห็น มีสายอาชีพเข้ามาครับเณรก็เริ่มสนใจแล้วล่ะครับ
ปัจจุบันโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดผ่องพลอยวิริยารามเปิดการเรียนการสอนมาแล้ว 15 ปีนะครับพระมหาวุฒิชัยผู้อำนวยการโรงเรียนก็ระบุว่าจุดประสงค์หลักของวัดนะครับต้องการพัฒนาศาสนทายาทและเผยแพร่พระพุทธศาสนาสอดแทรกในบทเรียนให้กับเด็กนะครับซึ่งขณะนี้วัดนั้นจัดการเรียนการสอนอยู่ 3 แผนกก็คือวิชาธรรมะวิชาบาลีและวิชาสามัญพื้นฐาน 8 วิชาตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งสำนักพระพุทธเองก็เป็นผู้จัดหามาให้รวมถึงสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดปัจจุบันโรงเรียนมีสามเณรกว่า 260 รูปส่วนใหญ่มาจากภาคอีสานครอบครัวมีฐานะยากจนพ่อแม่แยกทางและเข้ามาเพื่อปรับพฤติกรรมครับ
สามเณรเนี่ยที่มาบวชเรียน เลือกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม นะ กลุ่มที่ว่าหนึ่งพ่อแม่ยากจน กลุ่มพ่อแม่แยกทาง และก็กลุ่มที่พ่อแม่ คิดว่าถ้ามาบวชเรียนแล้วจะดีกว่าเดิมในการดูแล เด็กๆที่เข้ามาบวชเรียนนะทางวัดก็ดูแลอย่างดี นะให้ได้เรียน นะเรียนทางโลกและทางธรรมนะ ทางธรรมก็เรียนอย่างเข้มข้น ทางโลกก็เรียนให้ครบตาม มาตรฐานของกระทรวง ส่วนมากเลยคือจบม.6 เขาก็จะลาสิกขาหรือว่าย้ายไปเรียนที่อื่นก็ไปต่อช่าง ต่อสายอาชีพ
ทั้งนี้นะครับสามเณรส่วนใหญ่จะศึกษาจนถึงชั้นม.6 และลาสิกขาออกไปทำงานครับขณะที่บางส่วนก็ต้องเรียนต่อในระดับอาชีวศึกษาและระดับปริญญาตรีโดยทางวัดนั้นจะสนับสนุนค่าเทอมให้ทุกรูปอย่างไรก็ตามมีสามเณรบางรูปสึกออกไปกลางคันอยู่ที่ประมาณ10รูปต่อปีส่วนใหญ่เป็นเพราะไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดได้แม้จะถูกตักเตือนไปแล้วหลายครั้งซึ่งกฎข้อห้ามของวัดก็มีทั้งการห้ามสูบบุหรี่เสพยาเสพติดห้ามเล่นกีฬาและกิจกรรมสันทนาการทุกชนิดยกเว้นการดู YouTube นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวให้สอดรับกับปัญหาแล้วก็โลกในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูที่งานวิจัยของสามเณรที่กำลังบวชเรียนอยู่ในเวลานี้นะครับคุณผู้ชมพบว่าส่วนใหญ่ที่มาบวชเรียนเนี่ยเพราะว่าครอบครัวมีฐานะยากจนถ้ามองถึงในมิติของโอกาสนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเราลองมาดูในมุมของเรื่องของการไปบวชเรียนเนี่ยจะเสียโอกาสในด้านอะไรไปบ้างก็คือเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการในด้านอื่นๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงยังมีปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนและงบประมาณต่างๆที่ยังไม่ครอบคลุมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับจากรายงานเด็กและครอบครัวไทยที่ไม่ถูกมองเห็นประจำปี 2567 ของเด็กและครอบครัวเขาได้ลงพื้นที่สำรวจกรุงเทพมหานครจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเชียงใหม่พบว่าสามเณรที่บวชเรียนเกือบทั้งหมดนั้นต้องการหนีปัญหาความยากจนและครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ครับซึ่งการบวชเรียนนั้นทำให้สามารถเข้าถึงอาหารที่อยู่อาศัยและปัจจัยการดำรงชีพจากวัดพร้อมกับการศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมอย่างไรก็ตามนะครับสามเณรที่บวชเรียนจะไม่สามารถเติบโตเรียนรู้และเติมฝันในพื้นที่วัดและโรงเรียนได้นะครับอย่างเหมาะสมเพราะว่าติดข้อปฏิบัติคือสามเณรจะไม่สามารถประพฤติผิดได้และถูกห้ามทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยนอกจากนี้สามเณรยังถูกห้ามเล่นกีฬาและออกกำลังกายซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาทางร่างกายรวมไปถึงการห้ามเล่นดนตรีห้ามร้องรำห้ามท่องเที่ยวห้ามเล่นเกมห้ามแต่งกายอิสระซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาด้านจินตนาการการฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์การค้นหาตนเองเพื่อสร้างอัตลักษณ์และการวางแผนอนาคตในชีวิตครับ
การบวชเป็นสามเณรการอยู่ในวัดเนี่ยวัดก็ยังมีภาระหน้าที่ในทางศาสนา คือมันเป็นสถาบันศาสนาไม่ใช่สถาบันการศึกษานะฮะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการนี้ สามเณรเนี่ยเมื่อต้องอยู่เมื่อต้องครองสมณเพศเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไข ในชีวิตหลายอย่างนะครับถูกห้ามทำกิจกรรมหลายอย่างที่มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่จะต้อง มันเป็นกิจกรรมจำเป็นเนาะแล้วก็สอดคล้องกับพัฒนาการตามช่วงวัยของวัยรุ่นนะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สามเณรเนี่ยก็ เล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายก็ไม่ได้ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วในภาวะวัยรุ่นคือช่วงวัยที่เด็กเรียนมัธยมเนี่ย กิจกรรมออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่จำเป็นต่อพัฒนาการทางร่างกายเนาะ การไปห้ามเรื่องแบบศิลป์การเล่นดนตรีร้องรำเดินทางเนี่ยมันก็ปิดกั้นโอกาสที่เขาจะสำรวจว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรเขาถนัดอะไรไม่ถนัดอะไรซึ่งเนี่ยแหละมันก็ ปิดกั้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับการเน้นการเรียนการสอนแต่วิชาสามัญ นะครับวิชาธรรมและวิชาบาลีไม่ตอบโจทย์เป้าหมายอาชีพของสามเณรที่จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการหารายได้และการดำเนินชีวิตนอกรั้ววัดซึ่งก็ถือว่าเป็นผลจากการขาดทรัพยากรจัดการศึกษาให้มีคุณภาพครูไม่เพียงพออีกทั้งงบประมาณอุดหนุนที่ได้รับจัดสรรมากที่สุดเนี่ยเพียง 1,130 บาทต่อรูปต่อเดือนเท่านั้นทำให้วัดและโรงเรียนต้องพึ่งการบริจาคจากศาสนิกชนมาจัดการศึกษาอีกทั้งสามเณรและครูพระต่างๆอาจจะต้องมารับกิจนิมนต์ในเวลาเรียนสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ก็เกิดจากช่องโหว่ของสวัสดิการและการบริการของรัฐที่ไม่ทั่วถึงนั่นเองรวมไปถึงเรื่องของสถานศึกษาหลายแห่งครับของรัฐก็ยังมีค่าเล่าเรียนในรูปแบบค่าธรรมเนียมพิเศษต่างๆซึ่งเงินอุดหนุนจากรัฐในนโยบายเรียนฟรีนั้นถือว่ายังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับจึงมีข้อเสนอนะครับว่าให้รัฐบาลนั้นแก้ปัญหาด้วยการพัฒนาสวัสดิการและก็บริการจากรัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับเพื่อที่จะให้ครอบครัวที่ไม่พร้อมดูแลหรือว่าอำนวยความสะดวกอุปถัมภ์เด็กในเรื่องของการเรียนเนี่ยได้สามารถ เข้าถึงการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ